สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 504 ตลาดหุ้นไทยวันพุธที่ 7 เมษายนนะครับ ก็เป็นไปตามคาดและก็เป็นไปตามความกังวลของหลายๆท่านหลายๆฝ่ายนะครับ ตลาดหุ้นไทย เผชิญกับ ภาวะ ปัจจัยลบจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ จะเป็นระลอกใหม่หรือระลอก 3 ก็ตามแต่นะครับ แล้วเหตุการณ์ในรอบนี้เนี่ยแพร่ระบาดไป เริ่มต้นจากใจกลางกรุงเทพนะครับ ในสถานบันเทิงแล้วก็ร้านอาหารนะครับ แล้วก็ มี ผู้มีชื่อเสียงนะครับ ในแวดวงต่างๆโดยเฉพาะด้านของเรื่องของดารา นักแสดงแล้วก็เรื่องของนักการเมือง นะครับ ที่ติดเชื้อกันไปหลายรายนะครับ โดยเฉพาะในวันพุธที่ 7 เมษายนเนี่ยก็มีการรายงาน ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยกว่า 334 คนนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศถึง 174 คน แล้วก็เป็นการค้นหา ผู้ติดเชื้อเชิงรุก 153 คน นะครับ ตัวตลาดหุ้นเองก็อยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้านี้ลบลงมา 15-16 จุดนะครับ อาจจะมีเด้งขึ้นไปนิดหน่อยลบ 10 ถึง 12 จุดนะครับ แต่ก็ ลงมาแถวๆ 15-16 จุดอยู่ดี แล้วก็สุดท้ายปิดไปเนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นไทยลบ 23.10 จุดนะครับ ปิดที่ 1,556.56 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 17,774 ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าปรับตัวลดลงเร็วมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้พูดคุยกันไปก็คือพฤหัสศุกร์ที่แล้วต่อเนื่องมาวันจันทร์เนี่ยยังดัชนียังทดสอบ 1,600 จุดอยู่เลย นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ลงมาที่ 1,556 เนี่ยลงมา 45 จุด ราวๆ 45 จุดได้แล้วนะครับ โดยที่ รายการซื้อขายสุทธิเนี่ยปรากฏว่ากองทุนเนี่ยขายกว่า 5,000 ล้านบาทนะครับ ตามด้วยโบรกเกอร์ขาย 1,381 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าก็ ตัวเลขค่อนข้างแปลกตรงที่ว่าต่างชาติเป็นผู้ซื้อนะครับ ต่างชาติซื้อ 2,700 ล้าน แล้วก็รายย่อยซื้อ 3,600 ล้านบาทนะครับ โดยที่ หุ้นขนาดใหญ่ก็มีการปรับตัวลงมา กันทั่วหน้านะครับ ยกเว้นแต่ตัว STGT นะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตถุงมือยาง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็ได้เล่น ในมุมมองเชิงจะเล่นใน ทางบวกอยู่แล้วเมื่อมีสถานการณ์เกี่ยวกับโควิดนะครับ STGT เป็นผู้ผลิตถุงมือยางนะครับ วันนี้ก็ปิดไปบวก 2.75 บาท ปิดที่ 14.75 แล้วก็ตัวแม่ STA นะครับ บวก 2.25 บาทนะครับ มาปิดที่ 19.25 บาทสตางค์แล้วก็หุ้น ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวก gadget ต่างๆเห็น KCE เห็น Com7 มีการ ขยับ ขึ้นมานะครับก็ ช่วงวันจันทร์ต่อเนื่องวันพุธนะครับวันจันทร์เราเปิดตลาดหุ้นเปิดแล้วก็วันอังคารหยุดแล้วก็วันพุธเปิดนะครับ ดัชนีก็ร่วงลงมากว่า40จุดและถ้านับจาก 1,600 ก็ร่วงลงมากว่า45จุดนะครับก่อนหน้านี้ใน episode ก่อนหน้านี้เราก็พูดคุยกันไปนะครับสำหรับมุมมองของหลายๆโบรกเกอร์นะครับที่มองว่าตลาดหุ้นไทยก็จะมีแนวรับ จากเหตุการณ์ตรงโควิดนี้เนี่ยอยู่ราวๆสัก 1,550 ถึง 1,570 จุดตรงนี้ก็ลงมาที่ 1,556 จุดแล้ว วันนี้ขออนุญาตเอาข้อมูลของอีกโบรกเกอร์หนึ่งนะครับเป็นกลยุทธ์ของหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ KS นะครับพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง โควิดโดยเฉพาะนะครับขออนุญาตเอามาอัปเดตกันนะครับก็คือเป็นกลยุทธ์ว่าประเทศไทยเนี่ยในห้วงเวลาของการแพร่ระบาดระลอก3เนี่ย ก็ตัว ทาง KS เองเนี่ยเขามองว่าจะมีผู้ติดเชื้อ มากที่สุด ในรอบนี้เนี่ย หลังเทศกาลสงกรานต์ก็คือมองว่า ตัวเลขเนี่ยจะไปพีคช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้านมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของมาตรการโดยรวมนะครับรวมถึงการทยอย ฉีด วัคซีนโควิด -19 นะครับรวมถึงนโยบาย ป้องกันนะครับส่วนมาตรการกระตุ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็น ตัวช่วยบรรเทาผลกระทบได้อีกทางนะครับ ตัว หลักทรัพย์กสิกรไทยเองเขาก็คาดว่า SET เนี่ยจะปรับมาแตะระดับแนวรับที่ 1,555 จุดนะครับถ้ามีการประกาศล็อกดาวน์บางพื้นที่ความหมายก็คือ ถ้าสถานการณ์ มีการประกาศล็อกดาวน์ เป็นเฉพาะพื้นที่โดยที่ไม่ได้มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะครับ ทาง KS เขาก็มองแนวรับที่ 1,555 จุดซึ่งตรงนี้ลงมา ใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วก็ทางหลักทรัพย์กสิกรไทยเองเขาก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะสะสมหุ้นเก็บไว้ โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากวัคซีน นะครับความหมายก็คือว่า เล็งๆเอาไว้เลยสำหรับหุ้นที่ เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากวัคซีนโดยที่ ตอนนี้เนี่ยเมื่อมีข่าวโควิดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ด้วยนะครับเพราะว่า เขามองว่า จำนวนผู้ติดเชื้อ ที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 รอบนี้เนี่ยตัวเลขจะลดลงหลังล็อกดาวน์นะครับแล้วเมื่อรัฐบาลเริ่มผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เนี่ย ก็จะทำให้หุ้นเหล่านี้เนี่ยได้รับประโยชน์นะครับทั้งนี้เนี่ยก่อนอื่น ให้ดูก่อนว่าตัวไหนจะได้ผลกระทบนะครับ ทางหลักทรัพย์กสิกรไทยเขาก็ list มานะครับว่ามีกลุ่มไหนที่ได้รับผลกระทบบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงแล้วก็พูดชื่อหุ้นนะครับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็มองว่า Mint AWC Centel Spa AAV แล้วก็ AOT จะได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยกลุ่มพลังงานนะครับเช่นไทยออยล์ PTTGC SPRC BCP PTTEP PTT BAF OR แล้วก็ PTG นะครับ กลุ่มอสังหาเชิงพาณิชย์ก็กระทบกับ CPN นะครับกลุ่มร้านอาหารก็กระทบกับ M นะครับแล้วก็ตัว Zen นะครับ ZEN Zen กลุ่มพาณิชย์นะครับค้าปลีกเช่น CRC BJC แล้วก็ CPO นะครับกลุ่มขนส่งมวลชน BEM แล้วก็ BTS นะครับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอมตะแล้วก็กลุ่มสื่อ ตัวเมเจอร์อันนี้คือหุ้นที่ได้รับ ผลกระทบนะครับแต่ว่าตามกลยุทธ์เนี่ยที่ทาง KS ก็สื่อสารมาความหมายก็คือว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยได้รับผลกระทบในช่วงนี้เนี่ยหุ้นมันก็จะมีการปรับตัวลงนะครับแต่ว่าก็ให้เล็งเป็นโอกาสในการเก็บหุ้นเพราะว่า มันเป็นหุ้นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากวัคซีนคือความหมายคือถ้ามีการฉีดวัคซีนมีการปลดล็อกดาวน์มีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงพวกนี้ก็จะ ได้รับปัจจัยบวกขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของระยะสั้นถ้ามันจะมีตัวที่จะเก็งกำไรมีอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คือกลุ่มถุงมือยางนะครับอย่างที่ได้เรียนไป STGT STA นะครับบริษัทที่ได้รับผลประโยชน์จากการทำงานที่บ้านนะครับตอนนี้หลายๆบริษัทก็ ออกนโยบาย work from home แล้วนะครับ Com7 Synnex นะครับขายพวกแกดเจิตต่างๆนะครับ กลุ่มโลจิสติกนะครับ Delivery นะครับส่งของที่บ้านนะครับก็มี Kerry Express นะครับ KEX นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการบริหารหนี้สินนะครับ ก็มี JMT แล้วก็ชโยเพราะว่ามันย่อมจะสวนทางกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกลุ่มประกันซึ่งกลุ่มประกันในตลาดหุ้นเราก็ที่ตัวเด่นๆก็มี TQM มี BLA นะครับ ก็เป็นความเห็นของทางหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับพูดถึงปัจจัยเรื่องของโควิดนะครับให้แนวรับถ้ามีการล็อกดาวน์บางส่วนนะครับไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งประเทศล็อกดาวน์บางส่วนเนี่ยมองแนวรับ SET ที่ 1,555 จุดแล้วก็ ให้คำแนะนำที่จะเลือกซื้อหุ้นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบในระยะสั้นเป็นโอกาสในการเก็บหุ้นที่รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์แต่ว่าจะได้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนเพราะว่าก็มองว่า ภาพของบ้านเราถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการระบาดระลอก3แต่ว่าก็มีภาพที่กำลังจะทยอยไล่ฉีดวัคซีนอยู่นะครับแล้วก็ระยะสั้นก็เล่นหุ้นกลุ่มที่ได้รับประโยชน์จากการล็อกดาวน์นั่นเองตามรายชื่อที่หุ้นได้ที่ได้ไล่เรียงไปนะครับก็ลองไปติดตามดูกันนะครับข้อมูลก็เอามาจากข้อมูลของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ